สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไผ่แล้วแล้วค่ะ ก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ น้องใหม่ป้ายแดงจากค่าย Toyota นะคะ ตัวนี้คือ Yaris Cross ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอะไรบ้างมาชมเลยค่ะเริ่มด้วยที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ จะมีสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะคะ ตำแหน่งอยู่ด้านหน้าคนขับเลยนี่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ หากเปิดไฟค่ะ มีระบบไฟเดิมติดขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถาลองตำแหน่งสายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยค่ะ ลูกค้าได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่ด้านหลังค่ะสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์นี้ได้เลยยังมีในส่วนของตัว safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้ ของเรานะคะยังใช้เป็นตัวระบบกรดูดด้วยนะคะ ฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆเงียบๆแบบนี้เลย ส่วนเปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังนะคะ แค่กดค่ะและปล่อยมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะเดี๋ยวถาลองกดให้ดู ง่ายมากๆเลยค่ะ กดไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ 3 ครั้งเท่านั้นเองทั้งการสั่งเปิดแล้วก็สั่งปิดเลยนะคะ และยังสามารถเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของระบบตัว Kick Sensor ได้อีกด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO นะคะยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ